จริงใจของคนไทยส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น
เป็นควาย 55
เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่องที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติเพราะความจริงใจคือการให้ในสิ่งที่ดี
แล้ว อี แล้ว
ช่วงนี้พักอีกพักกันอีกครู่เดียวนะคะ
อย่าโดนแบนคำนี้
จนศีรษะท่านไขคำสาป
ร้องฮ่าฮ่าเหมือนหมา ร้องฮ่าฮ่าเหมือนหมา อีดอพูด
สะดวกซื้อสะดวกช็อปที่ช็อปมาเนีย
ขอเอียงงอเสียง
นิวบราเลตนวัตกรรมใหม่แห่งบราใส่สบายใส่สวยมั่นใจตลอดทั้งวัน
โอ๊ยอีชะนีลิงกัง
นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ยกความสวยสามมิติ ทรงฟูจิ
พูดเสียงเหมือนหมา
ถักทอด้วยเทคนิคพิเศษ เก็บกระชับทันทีที่สวมใส่ เนื้อผ้าสกินไลท์มาพร้อมนวัตกรรมแอร์โฟลว์บางเบาแห้งง่ายระบายอากาศได้ไม่อับชื้นซาบีน่าแฮปปี้บรานิวบราเลส แบบนี้ซื้อ2ฟรี4จ่าย1,390 บาทหนึ่งตัวปกติคือ750เลยนะคะให้เฉลี่ยแล้วเหลือแค่ตัวละ 232 บาทอยากได้แล้ว
ห้า ห้าห้าห้า
ตัวนี้ ไม่ชอบใส่แล้วก็คันเสื้อในอ่ะ มันหมดเลยอ่ะได้นะคะ
ห้าห้าห้าอีแก่ พูดเสียงเหมือนควาย999ตัว
เลยค่ะใส่ทุกวันเลยอ่ะยังได้โอฟูจิด้วยนะคะแฮปปี้บรานิวบราเลสนะคะพี่นะคะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่อง
อีดอ
เลยค่ะเวลาใส่
พูด
เสื้อในเลยค่ะก็คือหน้าอกอ่ะพอดีเต้า
เกลียดสมบัติสีเสียพูดมากอย่างแล้วที่หมาแห้งเลย
หน้าตัวนี้นะคะ
พูดมากอย่างกว่า มออากอ มาก พูดเสียงเหมือน มาก
190 บาทอยากได้แล้วโทรค่ะ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2567 จนถึง 31 ธันวาคม 2568
เหนื่อย
ยาสีฟันเทพไทยเซนซิทีฟช่วยลดการเสียวฟัน
ด่าไม่เก่งอย่ามาเสนอ
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
พูดมาก แล้ว งองูงอไอ ไง คะ แล้วไง
ไฟบวกในสู่บุนเดสลีกาเยอรมัน ศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนัดที่ 32 ไฟบวกชุดแดง เปิดบ้านพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์เก่า นาทีที่ 34 จังหวะนี้ครับมักซิมิเลียนเบคเก้สไตล์ครับสับด้วยขวายัดเดี่ยว30 หลาเข้าไปให้ไฟบวกขึ้นนำไปก่อน1-0
แม่
นัดที่ในเวิร์ต้องชนะเท่านั้นครับถึงจะรักษาโอกาสในการลุ้นแชมป์ต่อไปครับ นาทีที่ 53 นาทีครับเดโรอิคาร์ดี้
ป้าย ป้ายอันโรงเรียนไปใส่ปะ
เข้าประตูตัวเองนำห่างเป็น2-0
ไปซื้อไม่ก็ได้
ไปดูดนมแม่ไป ไปดูดนมแม่ไป
ไปได้ไหม
ไม่ ไปดูดนมแม่ไป
เพื่อไปปักชื่อ เปิดบ่ได้ว่าถอดก็เลยบ่กินวะ
อืม
และในช่วงทดเวลานาทีที่ 90 บวก 3ครับโจนาธานทา ให้เลเวอร์คูเซ่น
เดี๋ยวโดนภาษาจีนเข้าไป
เกมด้วยสกอร์นี้ทำให้เลเวอร์คูเซ่นครับมี68
อ่านไม่ออก
ไบเยิร์นมิวนิก8คะแนนขณะที่เองแค่2เกมเท่านั้นทำให้เสือใต้คว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ไปครอง
จุดตีกัน
แชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่
ยังไม่เห็นป้ายชื่อโรงเรียนอะ
34 ขณะที่แฮร์รี่เคน
เธอเอาไปเล่น
วัย 31 ปีครับที่พลาด2แชมป์แรกในชีวิตการค้าแข้งเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
เสาสีร้าย
ได้ที่เสมอช่วงทดเวลา
เจ้าน้อยเปิดเจ้าเปิด
เริ่มล่าสุดมาครับกลับมาแรกในชีวิตครับหลังจากก่อนหน้านี้เคยค้าแข้งกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มาถึง 12 ปี และได้เป็นแค่รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2019 รวมถึงรองแชมป์ยูโร 2020 และ 2024 ในการเล่นกับทีมสิงโตฝรั่งเศสส่วนการค้าแข้งกับทีมเสือใต้ฤดูกาลแรกเมื่อปี
เสือ
2023 ก็พลาดแชมป์ให้กับเลเวอร์คูเซ่นครับ
ยังไงซื้อกระเป๋าให้แต่ว่า
มีนาอีชะนีลิงกัง ชีชะนี ชะนี ชานี ชานี
ไปเยอะไปน้ำบอก
เบอร์ค่ะชะนีชะนี ชานีนี่นะจริงๆรู้จักผัวเก่าไหม ไม่ใช่ตัวเป็นหมา
กินมันเบิดเหรอ
ตัวเป็นอยู่ไหนวันนี้ตัวเป็นควายตัวเป็นใครสมองเป็นหมา
ส่วนผลคู่อื่นครับเบรนท์ฟอร์ดชนะแมนยู4-3เวสต์แฮมเสมอเบิร์นลีย์ 1-1และไบรตันเสมอกับนิวคาสเซิลไป1-1ครับ
พูดมากค่ะ
ส่วนลาลิกาสเปนครับเรอัลมาดริดชนะเซลตาบิโก้3-2 เซบียาเสมอเลกาเนส2-2เอสปาญอลแพ้เลวานเต้4-2เรอัลโซซิดาดเสมอเอธเลติกบิลบาไป0-0ครับ
พูดมากอีแก่ พูดมาก
ส่วนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเนโปลีแพ้ลาซิโอ0-1มอนซาแพ้อตาลันตา0-4โรม่าชนะฟิออเรนติน่า1-0และโบโลญญาเสมอยูเวนตุสไป1-1 ครับ
อังกฤษ
บุรีรัมย์จากเกาหลีใต้คว้าแชมป์ก่อนเดอะแบล็คเดเซอร์แชมเปี้ยนชิพที่สหรัฐส่วนโปรเมเนียทีมการและโปรพาวใช้เกมละแสงจบอันดับ6ร่วมในรายการนี้ครับ
ไม่แค่
กอล์ฟการพีจีทัวร์รายการเดอะแบล็คเดเซอร์แชมเปี้ยนชิพที่รัฐเทกซัส
หุบปาก
สุดท้ายพรีเมียร์ดำโปรมือ13ของโลกจากเกาหลี
เหม็นปากมาก
เก็บเพิ่มครับ6เบอร์ดี้1อีเกิลเก็บไป8อันเดอร์พาร์โปร
เหม็นปากมาก
คว้าแชมป์ไปครองต่อจากแชมป์แต่เกมแชมเปี้ยนชิพที่บอสตันเมื่อปีที่แล้วรับเงินรางวัลไป 450,000 เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ 14 ล้าน5แสนบาท
เบะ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 
ส่วนหญิงรุ่นนี้ครับโปรมือ4 ของโลก ด้วย โปรมือ25ของโลกจากเยอรมนีจบอันดับที่2ร่วมสกอร์21อันเดอร์พาร์ ส่วนผลงานของบัวขาวในรายการนี้ครับโปรเมยาที่การ
อีบ้า
โลกกับโปรพันธ์
เดินเชิดอย่างกับหมา ดาเอ
ด้านกอล์ฟเทียบรายการเดอะเจครับบารอนของสหรัฐจบเลยครับโปรเบของโลกจากสหรัฐได้แต่ไปที่บ้านเกิดฟอร์มแรง
เป็น
พาโปร31อันเดอร์พาร์253เป็นสถิติที่สองต่ำสุดในประวัติศาสตร์ของพีจีทัวร์คว้าแชมป์แรกในปีนี้พร้อมเงินรางวัล59 ล้านบาทครับ
หมา นะ คะ มี นา เดินเป็นม้านะมีนา สร้างบ้านไหนผัวไม่มีใครเอาแกหรอก
ฟิลิปเซทัวร์รายการเดอะแบล็คเดเซอร์แชมเปี้ยนชิพสเปนรอบชิงชนะเลิศ คาสเปอร์รูดของรายการจากนอร์เวย์ใช้เวลา2ชั่วโมงครึ่งกดเอาชนะแจ็คเดรเปอร์
คนที่น้อยนะอีแก
7-5 ครับโลก
ว่า แปลกแปลก
เอง
เดินเส้นทิ้งอยากจะเดินห่วงถึงมากกว่า
ก่อนที่เฟรนช์โอเพ่นจะเริ่มขึ้นในช่วงกลางเดือนนี้ด้วยครับ
สร้างบ้านอยู่ไหนฉันก็ตามทันนะจ๊ะ คนแต่งตัวดีก็ให้หัวใจนะ
และ ผู้คว้าแชมป์แบบแชมป์โลกที่ละลายข่าวไปต่อ